ไทย พี บี เอส ตรวจสอบถุงยังชีพในศูนย์พร้อมสอบถามราคาสินค้า พบว่าหนึ่งถุงในราคาประมาณการอยู่ห้าร้อยบาทนั้นมีข้าวสารห้ากิโลกรัมหนึ่งถุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหกซองถุงยาซึ่งมียาล้างแผลและยาแก้ปวด กระดาษชำระหรือทิชชู่หนึ่งม้วนแปรงสีฟันหนึ่งด้ามยาสีฟันหนึ่งหลอดถั่วในซอสหนึ่งถุงน้ำพริกหนึ่งกระปุก ไฟแช็กหนึ่งอันขนมหนึ่งถุงและถุงดำอีกหกใบ และเมื่อตรวจสอบราคาสินค้าจากสมาคมค้าส่งปลีกไทยจะพบว่าราคาในการจัดซื้อโดยรวมจากการประมาณการราคารวมจะไม่เกินสามร้อยห้าสิบบาท แต่ทางสมาคมค้าส่งปลีกไทยยอมรับว่าถั่วในซอสอาจยากจะประมาณการรวมถึงถุงดำที่ขายกันแบบชั่งกิโลโดยเฉลี่ยกิโลกรัมละหกสิบบาท หากจะแยกแบ่งออกมาตามจำนวนที่พบคิดเฉลี่ยได้สามสิบบาทและอาจเป็นไปได้ที่ราคาโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ห้าร้อยบาท เพราะส่วนต่างยังคงมีค่าอำนวยการและค่าขนส่งตามที่ศูนย์อ้างข้อมูลดังกล่าวไว้ แต่ด้วยข้อเท็จจริงจากกระแสข่าวเรื่องข้อกล่าวหาทุจริตจัดซื้อถุงยางชีพที่แพงเกินจริงหรือไม่ รัฐบาลหรือสปภ.โดยพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกในฐานะผู้อำนวยการยืนยันจะได้ผลสรุปภายในสามวันนับแต่วันที่แต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้ว